ใบเตยแจงข้อสงสัยทำไมรวยเร็วเปิดแอร์ให้เฟอร์นิเจอร์ ถือเป็นอีกประเด็นที่ดีเจแมนพัฒนพลและใบเตยสุธีวันโดนวิพากษ์วิจารณ์จากโลกโซเชียลหลังมีคดี Forex 3D กับประเด็นที่ใบเตยและแมนรวยเร็วผิดปกติ แต่งงานสินสอดเยอะเปิดแอร์กลัวเฟอร์นิเจอร์ร้อน ซึ่งเรื่องนี้ใบเตยได้ชี้แจงกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์จงเลิศเจษฎาวงศ์ในรายการคนดังนั่งเคลียร์ช่อง 8 ว่า เรื่องสินสอดตอนนั้นในสื่อบอกว่าเงิน 45 ล้านจัดงานแต่งเราคือเงิน Forex ซึ่งเราชี้แจงกับทาง DSI ไปหมดแล้วเรามีหลักฐานทุกอย่างว่าไม่ใช่สักบาทเดียว เป็นเงินของเราสองคนเรามีหลักฐานทุกอย่างที่เราจ่ายเงินจากตัวเราเองทุกคนจะบอกว่าแล้วพี่แมนไปเอาเงินมาจากไหน จริงๆเราชี้แจงตั้งแต่วันแถลงข่าวแต่งงานแล้วว่าเลข 4-5 ล้านคือตัวเลขมงคลของเราสองคนไม่ได้จำเป็นต้องเอามาวาง 45 ล้าน ในวันนั้นที่พี่แมนได้จ่ายค่าแต่งงานไปเรามีหลักฐานทั้งหมด ในความเป็นเรานะวันนั้นมีลูกค้ามีสปอนเซอร์มามีส่วนร่วมในงานแต่งเพราะเพื่อเขาอยากได้การโฆษณาตรงนี้จากเราในวันแต่งงานของเรา เรื่องบ้านหลังใหญ่โตอันนี้คือสิ่งที่หนูอยากพูดกับประชาชนทุกคน หลังจากหนูแต่งงานอีกปีถัดมาเป็นปีโควิดหนูตั้งท้องงานทุกอย่างในวงการเป็นศูนย์เราก็จับมือกับคนในครอบครัวว่าเราเป็นทั้งคนท้องโควิดอีกไม่มีงานไม่มีรายได้เราจะทำยังไงต่อดี เราเครียดมากวันนั้นเรามี partner ในการทำธุรกิจหนูผลิตสินค้ากับหุ้น3คนขายสเปรย์แอลกอฮอล์หน้ากากอนามัยเจลแอลกอฮอล์ทุกๆอย่างที่เป็นสินค้าเกี่ยวกับการป้องกันโควิดซึ่งหนูมีหลักฐานทั้งหมดในสำนวน